ค่าจอดรถ20 บาท ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ระยองแล้วนะคะ เราจะมาทุ่งโปรงทองกันนะ ก็เมื่อกี้เข้ามานะคะ ก็เข้ามาจอดรถไว้นะ ค่าจอดรถ 20 บาทนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่งสามล้อเข้าไปข้างใน นี่ นั่งสามล้อ ไป เดี๋ยวเดินไปขึ้นสามล้อกัน ไป ตรงนั้น แผนที่ ค่ารถสามล้อคนละ8 บาท <laughs> 2 คน16 บาท น่ารักใช่ แล้วไปยังไงต่อ
นี่เราเดินเข้าไป
ห้องเรียนธรรมชาติทุ่งโปรงทอง มา ศึกษาธรรมชาติเดินเข้าไปข้างใน ระยะทางเดินก็น่าจะจากที่ดูเขาบอกประมาณกิโลหนึ่งอะเดินเข้าไป ทุ่งโปรงทองนะคะ ป่าชายเลน
<laughs>
ป่า
โอ้เริ่มสวยละ
เฮ้ยเนี่ยมุมนี้สวย
เดี๋ยวเดินผิดทางอ้าวนู่นอยู่นี่เหรอ อ้าวเมื่อกี้เหมือนไม่เหมือนมีสายกัน สองคน
เที่ยวชุมชนยนต์วิถีทุ่งโปรงทองระยอง
เอานู่นเลยห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนี่แล้ว
ระยองฮิ
ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆไม่100 เมตร
เนี่ยดอกโปรงทองมาใบสีเหลืองๆเป็นสีทอง
มันไปทางซ้าย
ไม่เท่ากัน ดีว่าไอ้บวยมันดันตูดทาง
โอ้ยนี่ไง ทุ่งโปรงทองเป็นสีทองเลย ดอกมันจะเป็นสีเหลืองทองเลย
เจ๊ถอยแล้วจะได้มีคนดัน
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขึ้นมาดูมุมสูงแล้ว นี่มุมสูงมุมสูงโหเป็นทุ่งสีทองเลย ทุ่งโปรงทอง ใบไม้เป็นสีเหลืองทองเลย เป็นแบบใบมันสีเหลืองทองเลยอะ นี่ไง ต้นแสมยักษ์แล้วก็อนุสรณ์เรือรบหลวงประแสเนี่ย2 กิโลเดินไปทางนี้ เราจะเดินถึงไหม ล่องเรือชมธรรมชาติ ล่องตอนนี้น่าจะร้อน <laughs> ไม่ไหว ทุกคนถ้าสมมติว่าจะมานะก็คือแบบว่าถ้ามาระยองใช่ป่ะก็คือมาที่นี่ก่อนเลยก็ได้มาช่วงเช้าๆมันจะไม่ร้อนมากเพราะว่าตอนที่เบสมาเนี่ยคือมัน10 โมงกว่าแล้วเนาะมันเริ่มร้อนแล้วไงพอเราอยู่นานเนี่ยมันก็จะแบบแดดก็จะเริ่มใกล้ๆเที่ยงก็จะร้อน แต่ข้างในคือเย็นนะเพราะว่ามันมีต้นเนี่ย ต้นโปรง โปรงทองโปรงแดง ต้นโกงกาง เย็นสบาย หอชมวิวไหนๆก็มาแล้ว เนี่ยทุกคน ถ้าสมมติว่าล่องเรือชมธรรมชาติก็น่าจะประมาณเรือประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยเหมือน พี่เขาก็จะล่องตามน้ำไป โอ้ ไป ลงไปดีกว่า
จับให้ป้าโอ้อันนี้เหรอ
เที่ยวได้นะลูก
มาดึง ให้ป้านะคะ
มาสองคนเราจะเหมาลำ150 บาทจ้า นั่งเรือเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวเสร็จส่งคิวสามล้อด้านบนได้เลย ไม่ต้องเดินกลับจ้ะ
มีอันนี้ไหม
นั่งเรือได้นะลูกเหมาลำ150 บาทเอง ล่องเที่ยวเสร็จส่งคิวสามล้อได้เลยจ้ะ อยู่ข้างหาด
อันนี้ทางไปอนุสรณ์เรือรบประแส อนุสรณ์เรือรบประแสอีก 1.8 กิโล <laughs> ไม่ไหว ไม่เดินนะ เพราะว่าเดินไปกลับก็เกือบ4 โลแล้วอะแล้วแบบแดดมันร้อนไง หิวข้าวแล้วด้วยไปเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิม ทุกคนเราก็เดินกลับออกมาแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดใครมาระยองนะ ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะ ทุ่งโปรงทองนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ